เพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเห็นคัตเตอร์แบบนี้ในหลายๆแอปนะครับว่าเป็นคัตเตอร์ที่ราคาไม่ถึง100ราคา 60-70 มีแถมใบให้ด้วย ตัวผมเองเนี่ยก็ซื้อคัตเตอร์ตัวนี้มาใช้งานนะครับแล้วก็นำไปใช้งานจริงในชีวิตประจำวันก็ใช้งานแบบตัดอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเป็นงานช่างทั่วไปนี่แหละ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังหาคัตเตอร์ตัวนี้มาใช้งานนะครับแต่ว่าผมจะ บอกเป็นข้อ ขอเรียกว่าข้อด้อยของคัตเตอร์ตัวนี้แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยคือรูปทรงนะครับตัววัสดุเนี่ยตัวคัตเตอร์มันจะไม่ได้เป็นสแตนเลสที่ขึ้นรูปจากการ กลึงหรือขัดหรืออะไรจากสแตนเลสชิ้นเดียวนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการเอาสแตนเลสหลายๆชิ้นนี่ นำมาทับแล้วก็นำมาซ้อนแล้วก็นำมาติดกันนะครับ เห็นไหมครับตรงปลายตัวนี้จะเป็น มันจะนำมาซ้อนกัน อย่างที่สองอันนี้สำคัญเลย เวลาใช้งานเนี่ยเราต้อง ปลดตัวล็อกโดยการหมุน แล้วก็หมุนให้มันแน่น แล้วค่อยเอาไปกรีดแล้วไปตัด ซึ่งจุดเนี้ย ในการใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เสียเวลามาก เสียเวลายังไง ก็ต้องเสียเวลา คลายล็อก แล้วก็ดันใบ พอใบออกมาเสร็จปุ๊บ ผมอยากตัดอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการตัดเจียตัด กระดาษตัดสายไฟตัดพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราหมุนตัวล็อกไม่ดีเนี่ย แล้วเราตัดในลักษณะอย่างเงี้ย ใบเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะไหลเข้ามาในตัวด้าม ซึ่งถ้าเป็นอะไรที่แข็งกว่ากระดาษเนี่ยมันจะเห็นผลเลย ซึ่งในการใช้งานคัตเตอร์เนี่ยเรามักจะตัดในท่าทางอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เนี่ย ตัดแบบเนี้ย ทีนี้ ถ้ามันเป็นวัสดุอื่นที่มันไม่ใช่กระดาษ อย่างที่บอกไป ใบมันจะ นะหลบเข้ามาอย่างเงี้ย ซึ่งมันเสียเวลามากเลยนะครับในการใช้งานจริง มันอาจจะเสียเวลาแล้วก็เสียแบบเสียอารมณ์ด้วยเพราะว่าแบบบางครั้งเรารีบๆใช่ไหมครับแล้วจะตัดแล้วโอ้ยใบหลุดก็ต้องมาเลื่อนออกเลื่อนออกไม่พอต้องมาเสียเวลาหมุนให้มันแน่น แน่นหรือยังก็ไม่รู้ ถ้าเราคิดว่ามันแน่นแล้วลองตัดแล้วลองตัดอีก มันก็ยังมีโอกาสที่มันจะไหลเข้ามา อันนี้ เป็นจุดที่ผมแบบไม่ชอบเลย ถ้าเทียบคัตเตอร์แบบ เนี้ยแบบบ้านๆเลยคัตเตอร์สีเหลืองเนี่ยเป็นคัตเตอร์แบบตัวล็อกธรรมดา เนี่ย ผมว่าไอ้คัตเตอร์แบบเนี้ยมันใช้งาน ได้แบบ ดีกว่าอีกไม่ต้องมาเสียเวลาตัดอะไรแล้วไม่ต้องกลัวว่าใบมันจะ หลบเข้ามาในตัวด้าม เพราะหน้าที่หลักๆของคัตเตอร์มันก็คือแค่เอาไว้ตัด อะไรอย่างนี้ ส่วน option ที่มันเป็นเสริมมาของคัตเตอร์สแตนเลสตัวนี้นะครับ ผมคิดเลยว่า นานๆทีเราอาจจะได้ใช้มันหลักๆก็คือเราแค่เอาไว้ใช้ตัดอะไรแค่นี้เอง อันนี้เท่าที่ผมแบบพบเจอมานะครับ ตอนแรกผมก็ใช้คัตเตอร์ตัวนี้ในงานช่าง แต่พอเอาเข้าจริงๆไม่ไหวอย่างที่บอกคือใบมันชอบ หักแบบหลบเข้ามาในตัวด้าม ก็เลยใช้คัตเตอร์แบบพลาสติกอันนี้แหละ เนี่ย ใช้เสร็จดันออกไป ใช้เสร็จดันเข้ามา ไม่เสียเวลาอะไรเลย แน่นปุ๊บ แน่น แน่นอะไรอย่างนี้ โอเค คลิปนี้ก็ ให้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังหาคัตเตอร์ตัวนี้นำมาใช้งานนะครับ ว่า มันจะมีข้อด้อยอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ